วันนี้เราสี่คนไปที่ท่าขึ้นเรือเกาะขามเนาะ แต่พอไปถึงคนยืนต่อกันเป็นแถวเลย ผิดหวังกลับมา ก็เลยว่าเดี๋ยวพากันกินข้าวแล้วจะไปหาที่เล่นน้ำใหม่ นี่ สั่งอาหารมีไก่ย่าง ส้มตำ แล้วก็ลาบ แล้วก็ตำข้าวโพดเนาะ พอกินข้าวเสร็จก็จะไปเล่นน้ำ นี่ค่ายเจดเนาะ ชื่อเต็มเขาชื่ออะไรนะ ค่ายพระมหา อะไรเจษฎาราชเจ้า นี่ก็เป็นค่ายทหารเนาะ ขับรถเข้าไป ก็จะมีทหารมาขอบัตรประชาชนเนาะ แล้วเขาก็เอาบัตรประชาชนไปยืนที่หน้ารถ แล้วก็ถ่ายรูปนี่ไง ถ่ายรูป เสร็จเขาก็บัตรมาคืนให้
สี่คนครับ สี่คน ไปทางไหนครับ ตรงไปนี้
ขยับตัวออกรถแล้วเลี้ยวซ้ายนิดนึง ก็เจอทหารยืนตรงอยู่ เขาเตรียมตัวต้อนรับเราหรือเปล่า หรือว่าเราเข้าใจผิด อ๋อ เราเข้าใจผิด เพราะว่านายเขากำลังขี่รถตามหลังเรามา
มีทหารทำความเคารพฉันด้วย
บอกว่าไม่ต้องมาหาดค่ายเจ
ว้าว หาดค่ายเจด โอ้โห สุดยอด นี่
เป็นคำขวัญของค่ายเขา ค่ายเจด เราก็จะพานั่งรถชมวิวเลาะริมเลไปเรื่อยๆเนาะ หาที่เหมาะๆได้ก่อนถึงจะลง ก็ชมวิวไปเรื่อยๆก่อนเนาะ หาดค่ายเจดนี่ตอนช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาวเนาะ ก็จะมีคนเข้ามากางเต็นท์นะ เขามีบริการให้กางเต็นท์ด้วยนะ นอนริมเลเนาะ มันเป็นค่ายทหาร เราก็จะขี่รถจนกว่าจะเจอที่เหมาะๆถึงจะจอด ทะเลสัตหีบนี่เขาก็สวยนะ ไม่ใช่เฉพาะเกาะขามที่ขึ้นชื่อนะ มีหาดน้ำใสก็สวย แต่ตอนเนี้ยวันที่เรามาเนี่ย มันวันที่ 28เนาะ 27 28เนี่ย หาดน้ำใสเขาปิดปรับปรุงเนาะ เราก็เลยไม่ได้ไป ไปเกาะขามก็คนเยอะ ต่อคิวซื้อตั๋วซื้อบัตรไม่ไหว ก็เลยเบนเข็มมาที่นี่เนาะ แต่มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังหรอก เพราะทะเลเขาสวยนะ สะอาด แล้วมันเป็นสถานที่ ของทหารเนาะ เป็นค่ายทหารเนาะ ก็จะดูมีระบบระเบียบอยู่ ก็ดูสะอาดสะอ้านอยู่นะ เดี๋ยวจะพาขับรถจนกว่าจะเจอที่เหมาะๆนี่ไง แล้วเราก็ได้ที่จอดรถเหมาะแล้วเราก็ลงมาชายทะเลแล้ว แต่ยังหาที่นั่งไม่ได้ เราจะถ่ายวิวทะเลให้ดูก่อนเนาะ ตอนนี้กำลังเดินหาที่นั่งอยู่นี่ สามคนเขาเดินล่วงหน้าไป มีหลานเรา แล้วก็ลูกสาวเรา และก็สามีเรา เขาก็เดินนำหาที่นั่ง เขามีให้พายเรือเล่นด้วยนะที่นี่ มีทั้งห่วงยางให้เล่น แล้วก็เช่าเรือพาย แต่เราไม่พายหรอก พายเรือไม่เป็น ขับรถไม่เป็น พายเรือไม่เป็น ขับได้แต่มอเตอร์ไซค์ ได้บ้างนิดหน่อย ไม่เยอะ แต่น้ำชายหาดที่นี่เล่นได้ไกลอยู่นะ ไม่ลึก น้ำแค่เอว แต่ชายหาดที่นี่ ก่อนจะลงไปต้องค่อยๆเดินนะ มันมีหินโสโครกอยู่ มันเป็นหินที่คมๆอ่ะ ถ้าเหยียบไป สงสัยจะเหวอะแน่ๆ ต้องค่อยๆย่องไป ดูสิผู้คนเขาก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะ หอบเสื่อหอบหมอนมาปูนั่งปิกนิกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เยอะอยู่นะ นี่เดินมาจากที่จอดรถไว้นะไกลพอสมควรอยู่นะ ยังหาที่เหมาะๆไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเจอที่เหมาะๆก็จะลงหลักปักฐานซะเลย เดินมาไกลโขอยู่นะ ดูสิน้ำสวยมาก น้ำสีสวยเหมือนทะเลที่เราไปเที่ยวที่ใต้เลยเนาะ สมิลันอะเป็นแบบนี้เลย สวยมาก และที่นี่รู้สึกว่าจะเป็นทะเลแหวกด้วยนะ ทะเลแหวกก็หมายถึงว่ามันมีน้ำแล้วก็มีช่วงดอนที่เห็นทรายอะแล้วก็จะมีน้ำลึกกว่าตรงที่เห็นทรายเนาะ เขาเรียกว่าทะเลแหวกเนาะ เนี่ยดูสีสันน้ำสิ และชายหาดก็ทอดไปไกลมากอยู่นะ ยังหาที่นั่งไม่ได้เลย เพราะว่าที่เหมาะๆก็มีคนจับจองไปหมดแล้ว แต่เราไปไหน เรามักมีโชคเรื่องความฟลุกอะเดี๋ยวจะดูจะต้องนี่แล้วเราก็เจอแล้วตรงนี้ แถมมีชิงช้าด้วยแล้วมีเพื่อนด้วย นี่เห็นไหมมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่เราเล่นชิงช้าเห็นปะไปที่ไหนเราก็จะมีหมาอยู่เป็นเพื่อนเนาะจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเราปูเสื่ออยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ตรงนี้นะไม่ไปไหน ยิ่งถ้าเรายื่นอะไรให้สักหน่อยนะ ไม่ไปเลยจนกลับนั่นแหละ นี่ ปูเสื่อ นั่ง หมาก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่กลัวคนซะอีก บอกแล้วว่าเราจะมักมีโชคเรื่องความฟุกเนาะ เราก็จะได้ที่เหมาะๆแล้วก็ สวยเสมอแหละสำหรับเรานะ ขนาดไปไหนที่ไม่ค่อยมีที่จอดรถแต่จะมีสักพักหนึ่ง ก็มีคนถอยออกเนาะจังหวะเราจะเหมาะตลอดนั่นแหละ ไปไหนเรามักจะ ฟุกอะ ก็ดูอย่างวันนี้ก็เดินมาตั้งไกลนะ แล้วทำไมมาเหมาะเจาะตรงมาตรงเจอชิงช้าไม่มีคนนั่ง ก็ไม่เข้าใจนะทำไมไม่มีคนนั่งข้างชิงช้าหรอ เราก็ได้ที่เหมาะอีกแล้ว แปลกมากเลย แต่เราก็พอใจนะแฮปปี้มากๆแล้วดูดิ วิวทิวทัศน์สวยมากหนุนสามีเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงดิ่งลงทะเลไปละ คนนี้เขาก็เห็นน้ำไม่ได้นะ ลงเล่นทันทีเลยไม่ได้ห่วงข้าวของหรอกเนี่ย ไปไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือทะเล ถอดเสื้อผ้าลงเล่นน้ำก่อนใครนุ่น ให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรนี่ก็ถ่ายให้แป๊บเดียว รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าลงเล่นน้ำเลย ใช้ถ่ายรูปทีไรถ่ายให้แป๊บเดียว ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายให้แป๊บเดียวรีบมากรีบไปเล่นน้ำ เหมือนกลัวจะเสียเวลายังไงอย่างนั้นเนาะเห็นน้ำทีไรไม่ได้ดิ่งไปนุ่น ไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็กลับมา โอ้ย ใช้อะไรไม่ค่อยได้เลย เวลาใช้บ่อยๆก็บ่นเราอีกนะ ว่าจะถ่ายรูปไปทำไมนักหนาเพราะตัวเขาไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเนาะไม่เคยเรียกเราถ่ายรูปให้เลยนะเขาบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่เหมือนกัน ผู้ชายเขา ไม่ค่อยชอบโพสท่าถ่ายรูปหรอกเนาะเขาไม่ใช่นายแบบเขาอย่างนี้เนาะ ตอนนี้เขามาอยู่นินทาสามีก่อน ระบายเป็นการระบายระบายใช้ให้ถ่ายรูปวิ่งหนีลงน้ำไปแล้วเนี่ย โอ้ย แต่ทะเลที่นี่เขาก็สวยจริงๆนะ แต่เดี๋ยวเรา ให้ลูกกับหลานเราเฝ้า สัมภาระเดี๋ยวเราก็จะลงไปเหมือนกันแหละ ไม่รู้เป็นไงเนาะแต่สวยมาก เห็นแล้วก็อดลงเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าสวยมาก แต่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะ พระอาทิตย์ตรงหัวเป๊ะเลย เราก็เที่ยวจนดำหมดละเพิ่งกลับจากอุบลก็ดำปิดปีกลับมากรุงเทพ เที่ยวจนดำโอ้ย เขากลับมารับเราแล้ว กลัวเราไม่ลงเล่นน้ำเขาเดินมาบอกว่าชายฝั่งมีหิน ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวจะบาดเจ็บ เรายังนินทาเขาไม่จบเลย โอ้ ตอนนี้ ที่เห็นคนยังไม่ค่อยลงมาเล่นน้ำเนี่ย เขาขึ้นไปหลบแดดอยู่ชายหาดโน่น เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ตรงหัวเลยนะ แม้กระทั่งน้ำยังร้อนเลย ขนาดทะเลยังอุ่นเลย เขามาจูงมือเราไป กลัวเราเดินไปเหยียบหินแล้วหินจะบาดเท้า เขาเป็นผู้ชายที่ใส่ใจลูกเมียเสมอนะ แต่เขาไม่ชอบถ่ายรูป นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะ ลูกสาวเราบอกว่าถ้าเขาไม่เจอผู้ชายที่ดูแลเขา เหมือนที่พ่อดูแลแม่เนี่ย เขาก็คงยังไม่แต่งงาน เพราะปีนี้ลูกเราอายุ30 ปีแล้วนะ เขาก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่ ไปไหนก็ไปด้วยกัน 3 คนพ่อแม่ลูกเนาะ บางที ลูกหลานก็ไปด้วย คือครอบครัว เราก็มีกัน3 คนพ่อแม่ลูกนี่แหละ แต่บางทีก็ไปหาญาติบ้างอะไรบ้าง
อุ่น
โอ้ นี่ เป็นน้ำทะเล
ไม่ต้องกลัวหนาวเลย
โอ้อาบน้ำอุ่น
เอาน้ำอุ่น
โอ้ คนน่ารักน่ารัก พ่อจ๋านี่พ่อจ๋า ไอหันมานี่ว้าว
หันมาทักทายกล้องกันหน่อย แค่นั้นก็ไปละ เห็นไหม เข้ากล้องแค่นั้น จริงๆแล้วผู้ชายเขาคงเขินกล้องจริงๆแหละเนาะ
ที่นี่เขาเรียกหาดอะไรนะพ่อ น้ำใสมาก ดูดิน้ำใสมากๆเลย หาดเจ็ดเหรอ หาดเจ็ดเป็นค่ายทหาร โอ้ ตรงนู้นถ้าจะเป็นแบบทรายนะ โอ้ดูสิน้ำสวยมาก
ก็เดินไปเรื่อยๆ
เขาห่วงลูกอ่ะ
ไม่งั้นก็ได้เดี๋ยวหญิงก็มา
ตังเขาก็อยู่นั่น
เอาเราก็มองเห็นอยู่
อ๋อ
ไอ้ทีมันก็อยู่นั่นมันไม่มาหรอก ไปเดี๋ยวไปถ่ายน้ำตรงนั้น
สามีเราเขาจะพาเราไปจุดที่เห็นเป็นทะเลแหวกอะ มันจะเป็นเนินขาวๆ เป็นเนินทรายเนาะ แล้ว เลยทรายไปมันก็จะเป็นน้ำลึกเนาะ มันจะเป็นเหมือนช่วงที่มีดอนทรายอะ เขาถึงเรียกว่าทะเลแหวกเนาะ ก่อนถึงดอนทรายมันก็จะเป็นน้ำลึกประมาณแค่เอว แล้วก็จะเป็นดอนทราย แล้วเลยดอนทรายไปก็จะเป็นน้ำลึก คนเขา ก็ไปพายเรือเล่นกันเนาะ แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงตะวัน ตรงหัวพอดี คนเขาขึ้นไปหลบ ชายหาดกันนู่นน่ะ ไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้อะ ขนาดน้ำครึ่งเอว ยังอุ่นเลย เหมือนอาบน้ำอุ่นอะ นี่เห็นไหม ทะเลแหวก ตรงที่เราเดินไปเนี่ยไม่มีหินโสโครกแล้วนะ มีแต่ทรายละเอียดไม่มีหินที่แบบคมๆบาดเท้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงดอนทรายอะ ตรงทะเลแหวกอะ มันสวยนะ มันเป็นสีเขียวมรกต มองไปแล้วมันเป็นเหมือนทะเลมันชิดขอบฟ้านะ มันแบ่งชั้นกันเห็นไหม ทะเลก็เป็นสีเขียวมรกตฟ้าสีฟ้าชัดเจนมาก แล้วมีภูเขาก็ยื่นออกมาหน่อยนึง เนี่ย มันสวย มันสะอาดนะ เราก็เล่นน้ำตลอดช่วงเนี้ย ไปน้ำตกพิ้วก็เล่นตั้งหลายชั่วโมง มานี่ก็คงจะเล่นสักชั่วโมงเดียวก็พอ เพราะน้ำมันก็ไม่ได้เย็นจัดมันอุ่นอะเหมือนคนอาบน้ำอุ่นอะ เพราะตอนนี้แดดมันก็ ตรงหัวพอดีพระอาทิตย์ตรงหัวน่ะ ถ้าเล่นนานกว่านี้สงสัยจะเป็นไข้แน่ๆเลย ดูดิมันสวยมากเลยนะ ดูสิ ดูความงามสิ ถ้าเกิดใครมีโอกาสมาที่สัตหีบก็มาที่นี่นะ ค่าย เจดเนาะ ค่ายเป็นค่ายทหารเนาะ ดูสิสะอาดสะอ้านดูดิมันจะมีเขายื่นออกมานิดนึงเป็น แง่งอะ สะอาดสะอ้านน้ำใสมาก แล้วมันก็มี ชายหาดที่ทอดมาไกลมาก ก็เดินเล่นมาเรื่อยๆ ดูสิ ชายหาดเขาก็สะอาดสะอ้านนะ คนเขาก็นั่งใต้ร่ม ถ้าเกิดอยากให้น้ำเย็นสดชื่นก็มาช่วงเย็นนิดนึง ตอนนี้พระอาทิตย์ตรงหัวมันก็จะ ร้อนแหละ แต่เรามีธุระต้องไปต่อ เรา เลยมาเล่นช่วงเที่ยง สักชั่วโมงสองชั่วโมงพอได้เนาะ แต่ถ้าใครอยากเล่นน้ำอย่างสดชื่น ต้องมาช่วงเย็นหน่อย ให้พระอาทิตย์มันหลบหน่อย แต่ตอนเนี้ยพระอาทิตย์ 4-5 โมงเย็นก็ยังแรงอยู่เลยนะ โอ้ ดุเดือดมาก ร้อนมาก สว่างไสวมาก จะร้อนไปถึงไหนก็ไม่รู้เนาะ ฝนก็ไม่เคยตกให้เห็นเนาะ ไม่รู้ไปไหน ไม่รู้ไปตกอยู่ที่จังหวัดไหนเนาะ โอ้ยเงียบไปเลย
มันเป็นทะเลแหวก มันมีจุดนี้ที่เป็นทรายแล้วก็มีลึกเนาะ อะไรอะพ่อ
ตอนนี้สามีเราเขาเป็นคนถ่ายวิดีโอให้เนาะ แต่คงจะถ่ายให้อีกสักพักเดียวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเดินไปรับลูกเขาจากชายฝั่ง มาเล่นน้ำ นี่ไงเห็นไหม เขาคืน กล้องเราละ คืนมือถือให้เราละ เขาก็เดินกลับไปรับลูกสาวเขา ลูกสาวเขานี่เขาใส่ใจมาก ขนาดอายุ30แล้วยังต้องเดินไปรับนะ กลัวลูกเดินมาเหยียบหินบาดเท้านะ เขา ดูแล เรากับลูกดีตลอดนั่นแหละ เพียงแต่ว่า เขาไม่ชอบถ่ายรูป เราก็จะคอยขัดใจว่าเขาไม่ค่อยถ่ายรูป เวลาเรียกเขามาถ่ายรูปด้วยนะก็ไม่ค่อยถ่ายด้วยหรอก ไม่ชอบโพสท่า เขาบอกว่าเขาไม่ใช่นายแบบ เราก็เป็นคนชอบ ถ่ายรูปเนาะ เห็นกล้องไม่ได้ เห็นวิวไม่ได้ ขนาดเขาขับรถอยู่เรายังบอกให้เขาจอดลงไปถ่ายรูปเลย เห็นไหม ทะเลค่ายเจดนี่เขาก็สวยมากนะ ดู ริม หาดก็ ไกลมากเลยนะ พาลูกเด็กเล็กแดงมาเล่นก็ได้นะ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะ จริงๆทะเลที่สัตหีบเนี่ยเนาะ ก็งดงามไม่แพ้ทางใต้ทางกระบี่ทางภูเก็ตอะไรพวกนี้หรอกนะ เนี่ยดูสิ มันสวยจริงๆนะ ไม่ใช่สวยเฉพาะเกาะขาม กับหาดแสมสาร แล้วก็หาดน้ำใส ที่ แสมสารนี่เขามีดำน้ำด้วยนะ เรา เคยไปดำที่ซิมิลันก็สนุกดีอยู่นะ ดำน้ำที่แบบ ดำทะเลน้ำตื้นดูปะการัง แต่ตอนนี้ความร้อนน่ะทำให้พวกปะการังหรืออะไร มันโดนความร้อนเยอะๆมันก็หดเหมือนกันนะ เหมือนเสียนะไม่ฟูน่ะ เราเคยไปดำอยู่ที่ใต้ สวยมากเป็นดอกไม้ทะเล สวยแต่ที่นี่ยังไม่เคยไปดำดู เดี๋ยวสักวันอาจจะลองไปดำดูเหมือนกัน ที่แสมสารนะคนเขาไปดำน้ำเยอะมากเลยนะ มีรถตู้มาจอดเต็มเลย นี่ดูสิทะเลมันสวยมากๆเลยนะ จริงๆอ่ะ ที่เกาะขามเนี่ย ถ้าไปเสาร์อาทิตย์เนี่ย โอ้ต่อคิวยาวมาก เข้าไม่ถึง ต้องไปรับบัตรคิว แล้วก็เรียกเข้าไปซื้อตั๋วตามบัตรคิวด้วยนะ เราก็เลยว่า ทะเลที่สัตหีบเนี่ยมันมีสวยหลายที่เราก็เลยมาที่นี่ ดูสิ สวยงามไม่แพ้ทางแสมสารหรือหาดน้ำใสหรือเกาะขามเลยนะ ดูสิ สวยมากๆ ทะเลเขาแบ่งชั้นเห็นไหม มองไปนี่มี ขอบทะเลกับขอบฟ้าน่ะแยกชั้นกันชัดเจนมากเลยนะ สวย และงดงามมากเลยนะ ดูสิ สะอาดสะอ้าน ยังไงก็ มาที่นี่คนก็มาเยอะอยู่นะ ที่เรายังไม่เห็นเขามาเล่นน้ำเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะ ก็เลย บางตานิดนึงแต่ไปดูใต้ร่มไม้นะแทบไม่มีที่ว่างเลยนะเขาก็มาปูเสื่อปิกนิกกัน กินข้าว เล่นกีตาร์ มีกิจกรรมครอบครัวร่วมกันนะเยอะมากนะแต่เราจะยังไม่ทันเห็นเขามาเล่นน้ำหรอกเพราะว่า น้ำมันร้อนนะเพราะแดดมันร้อนอะช่วงเที่ยงๆเนาะ พระอาทิตย์ตรงหัวน่ะ นี่ ให้ชมความงามของทะเล
เหมือนเป็นน้ำสามสีเลยเนาะ
สัตหีบเนาะ
มันจะมีช่วง
จริงๆเรามาที่สัตหีบเนี่ย
เขียวมรกต
เราเห็นที่เที่ยวมากมายเลยนะ
แล้วมันก็มีช่วง
ร้านอาหารก็เยอะรีสอร์ทก็สวยๆเยอะมากแล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
เทา ขาวสว่าง
ถ้า อยากจะมาเที่ยวแบบที่ประหยัดเนาะห้องราคา500 บาทหรือ คือไม่ถึงพันนี้ก็แบบ สวยมากเลยนะ เราก็ไป
ได้
มาหลายที่แล้วเนาะ เราก็มีญาติอยู่ที่นี่นะอยู่ที่สัตหีบเนี่ย แต่เราก็อยากไปพักรีสอร์ท เราก็อยากรู้ว่ารีสอร์ททางนี้มันเป็นยังไงสวยไหมราคา500 600นี่เป็นยังไง พอมาดูแล้วก็ไม่ผิดหวังนะ ราคา400-500ก็สวยมาก คือ ดูแลต้อนรับลูกค้าอย่างดีเลยนะราคาแค่500 600เนี่ยแบบ โหบริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะ แล้วห้องหับก็สะอาดสะอ้านอยู่นะที่สัตหีบเนี่ย ไปดูมาหลายที่ก็ถือว่าสุดยอดอะ ที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทร้านอาหารคาเฟ่ เราก็ไปนั่งคาเฟ่แห่งหนึ่งเนาะที่สัตหีบเนี่ยแหละ เขาตกแต่งร้าน สไตล์แบบ อารมณ์แบบคลาสสิกเนาะอบอุ่นน่ะ โน่นสองพ่อลูก ก็เดินไม่ถึงสักทีพ่อเขาไปรับลูกสาวเข้ามา แต่ลูกสาวไม่ค่อยอยากมาหรอกกลัวดำ
เฮ้ยเป็นไรอยู่เฉย ไม่นั่งแล้ว
ขึ้นนะ
คือแรงมาก โอ้ยเข้าตา ตลกอ่ะ โอ้โหสามคนเล่นน้ำสนุกมาก โอ้ยหัวเปียกหมดเลย ทะเลสวยมาก ที่สัตหีบ ค่ายเจ็ดเหรอพ่อ
ค่ายเจ็ด หรือเจษฎาเนี่ย
ค่ายเจ็ดเหรอตอนเข้ามาก็ลืมชื่อเต็มๆค่ะนะ
ไม่ใช่เจ็ดอยู่ไม่รู้เจษฎาหรือเจ็ดอะไรไม่รู้แต่เขาเรียกว่าค่ายเจ็ด
ดีดีมองกล้องหน่อยกล้องนี้ลูกสาวนี่สวย
บอกว่าน้ำอุ่นดี
ดีมยกมาว้า เต็มเลยดี น้ำอุ่นดี
ตรงนั้นร้อนเลยแหละมาตรงนี้ค่อยดีขึ้น เพราะว่าน้ำมัน
ถ่ายรูปให้หน่อย
เห็นไหมลูกสาวเรามาถึงเขาจะชวนถ่ายรูปนี่แล้วเราก็ถ่ายรูปกับสามี แล้วเราลูกสาวก็ถ่ายให้เราด้วย นี่แล้วตรงนี้ก็มันคนละ ด้านกับหาดเจดนะ ตรงนี้เป็นชุมชนประมงท้องถิ่นเขาเนาะ อยู่หน้าฐานทัพเรือ ดูสิเป็นที่ เรือเข้ามาจอดเต็มไปหมดเลย เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดชุมชน ประมงท้องถิ่นเขาเนี่ยเรือเต็มเลยนี่ไงเขาก็จะมีป้ายบอกไว้เนี่ย เห็นปะ เรือมาจอดเยอะมากมองไปเหมือนภาพวาดเลย ก็สวยไปอีก แบบนึงเนาะแต่ทางนี้เราไม่ได้มาเล่นน้ำนะ มันจะมีเรือมาจอดเต็มเลยแล้วก็มี พวกที่เขาเอากระดูก ไปลอยอังคารก็จะมาตรงนี้เลย มันจะมีสะพานที่ทอดยาวไปนะ แล้วเขาก็จะลงเรือใหญ่แล้วก็จ้างเรือใหญ่ ไปกลางทะเล เพื่อไปลอยอังคารน่ะเนี่ยเห็นไหมสะพานที่ทอดยาวไปเนี่ยจะมีคนเดินไปแล้วก็ไป ขึ้นเรือเพื่อไปลอยอังคารกลางทะเล จุดนี้เลย และจุดนี้อยู่แถวๆใกล้วัดหลวงพ่ออี ที่ทหารเรือเขาจะรู้จักกันดีแล้วก็ใกล้ ฐานทัพเรือเนาะ เนี่ยจุดเนี้ยอยู่หน้าฐานทัพเรือพอดีเลย เรามาขับรถเที่ยวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ